นะครับ นี่อยากกินนะ นี่แม่ตรงนี้ นี่ นี่แม่ตรงนี้ นี่ ตัดทุเรียน ลอง เป็นไง
พ่อเอาไหม ได้ ได้ ลูกสาวไม่กิน เขาเหม็น กินในรถไม่ได้ ได้อยู่
สักคำดิ
เป็นไง
ก็อร่อยว่ะ โอเคเลยนะ พอละ เดี๋ยวความดันขึ้น
เดี๋ยวให้หมดก่อน
อ่ะ สักคำดิ ได้ไหมอ่ะ กินคำใหญ่ๆ กินเลย หอมหวานเลยนะ หอมหวานเลยอ่ะ ดีกว่าไปซื้อตลาดไทยอีก อันนี้อร่อยกว่า